ปกติแล้วบิ๊กเล่นรถอะไรแบบเป็นหลักแบบว่าชัดๆเลยคนจำได้เลย
ชัดๆเลยใช่ไหมครับ MX-5 คือคนจะเห็นผมเนี่ย MX-5 ใช่
มึงใครเนี่ย ไอ้โอ๊ต
สวัสดีครับผมบิ๊กกี้ครับผม
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับชีวิต
เป็น owner business ของตัวเองครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับรถ
ไม่ได้เกี่ยวครับแต่ว่ารถมันเป็น passion เฉยๆชอบ
ทำไมถึงชอบรถครับ
มันเริ่มมาตั้งแต่เด็กอ่ะคือจำไม่ได้เกิดมาก็มีรถโมเดลอันเล็กๆแล้วก็ถืออยู่ก็ถูถูถู ก็เลยชอบมาตั้งแต่ตอนนั้นใช่ครับ
แล้วมันเลยทำให้ไอ้โมเดลงอกมาเป็นรถเยอะ
ใช่ใช่งอกมาเยอะเลย
อยู่ในกลุ่ม Facebook รถเยอะครับ เราเห็นบิ๊กอยู่แทบทุกกลุ่มเลย
อ่าฮะ <laughs> ขอบคุณครับ
ทำไมถึงอยู่ทุกกลุ่มเลยอะครับ
คือเมื่อก่อนน่ะผมมาเล่นรถซิ่งๆ เล่นมาเยอะมากแต่ว่าผมอะไปเรียนอยู่ต่างประเทศอยู่พักหนึ่งใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยผมเห็นเขาขับรถยุโรปมันดูคลาสสิกอ่ะผมก็เลยตอนนั้นผมกลับมาผมก็เลยหาซื้อ124คันหนึ่งเป็นคันแรกของผมเลยที่เริ่มมาเล่นรถยุโรป
แปลว่าที่เล่นเป็น passion ส่วนใหญ่เป็นรถ เก่าหมดเลยอะ
อ่ะรถเก่าครับผมไม่เคยเล่นรถใหม่เลยเก่า
ทำไมอะ
รถใหม่อ่ะมันเหมือนคนอื่นมันก็ขับได้อ่ะแต่รถเก่าเนี่ย มันหายากอ่ะมันต้องใช้ในการหาหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาขับอย่างเงี้ยมันรู้สึก unique กว่ารถใหม่ครับใช่
แล้วทุกวันนี้คือเล่นรถแค่เล่นเลยป่ะครับ หรือว่าหาเงินกับมันแล้ว
ใช้คำว่าเล่นดีกว่าครับเล่นแต่ว่าถ้าหาเงินจริงๆก็หามันไม่ค่อยได้หรอกครับหนึ่งเราทำรถมาคันหนึ่งใช่ไหมตัวผมเองก็ไม่ได้ใช่เป็นพ่อค้าเนาะเราอาจจะทำเยอะแต่งนู่นแต่งนี่อะไรเงี้ยเวลาขายไปอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยได้กำไรหรอกครับ
เราทำรถเยอะ
ครับ ทำเยอะ
คนแบบบิ๊กนี่คือทำรถแบบเยอะเลยใช่ไหม
ระดับหนึ่งอะครับระดับหนึ่งใช่แต่ว่าถ้าเกิดจะแบบจะสมมุติว่าขายสักคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจะไปถามหากำไรเยอะแบบเป็นแสนเลยอย่างเงี้ยคงไม่ได้อะครับเพราะว่าเราทำเยอะ
คำว่าทำเยอะของบิ๊กคือทำรถในรูปแบบของตัวเองหรือตามแคตตาล็อก
จริงๆอะมันก็ต้องอิงเมืองนอกด้วยเนาะครับผมก็ดูของเขามาแล้วก็เอามาแบบ ผสมผสานกับในสิ่งที่เราชอบ
ไม่ต้องตรงแคตตาล็อกใช่ปะ
ไม่ต้องตรงก็ได้สมมุติเหมือนผมชอบอันไหนผมก็ใส่อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าแต่ว่าเอาเหมือนเอาของ ref เมืองนอกเนี่ยเป็น inspiration แล้วกันใช่
แล้วไอ้พวกยุโรปข้ามสายพันธุ์สำหรับบิ๊กมีมุมมองยังไง
ส่วนตัวผมรู้สึกว่ารถมันต้องเป็นเครื่องของมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันก็มีของคนที่ชอบรถข้ามสายพันธุ์เหมือนกันแต่ว่าผมเป็นพวกอนุรักษ์นิยมดีกว่า
ตอบเบาๆด้วยอ่ะแต่ตอบแบบจริงๆแล้วเราว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีผิดไม่มี
ใช่ เออ ไม่มีถูกไม่ผิดไม่มีถูกครับคือมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวบางคนเขาอาจจะชอบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เอารถเครื่องญี่ปุ่นมาใส่
ซึ่งก็คือคำตอบที่จะจบจริงปะการเอารถเอาเครื่องญี่ปุ่นมา ใส่รถยุโรปอะ
ก็จบในความต้องการของเขาที่แบบว่าเฮ้ยโอ้โหได้แรงขึ้นแล้วก็อาจจะซ่อมแบบว่าหาอะไหล่ได้ง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มเล่นแล้วก็อาจจะชอบในสิ่งที่มันแรงกว่าในเครื่องเดิมๆของรถยุโรป
แต่ว่าส่วนตัวบิ๊กคือ
ผมเป็นพวกแบบอนุรักษ์นิยมดีกว่าต้องพูดอย่างงี้คือตอนเด็กๆอ่ะคือผมชอบเห็นรถอย่างเงี้ยเยอะบ่อยแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเดิมๆแม่งสวยว่ะสวยเหี้ยๆตั้งแต่แม่งแบบอันนี้มันก็30ปีแล้วเนาะมันยังสวยอยู่เลยอ่ะผมก็เลยแบบชอบให้มันเป็นแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าครับ
ทำไมอ่ะ แต่เมื่อก่อนเคยแต่งรถ
แต่งครับตอน
แล้วเมื่อก่อนคือเดิมๆไหมไม่เดิม
ไม่เดิมไม่เดิมด้วยความที่ว่า range อายุเราด้วยแหละใช่เหมือนเราโตขึ้นเนาะมันก็แบบเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆก็อาจจะชอบแบบเชื่อต้องแบบเครื่องแรงต้องซิ่งต้องใส่ของแต่งเยอะๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อะไรที่เปลี่ยนจุดนี้นะหมายถึงว่าทำไมอยู่ดีมันปึ๊ก
อ่า หนึ่งผมเหมือนเราโตขึ้นใช่ไหมครับแล้วเราก็เหมือนได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศผมเห็นรถพวกเนี้ยขับแล้วมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งใช่ว่ะ เออนี่ตัวเรา
แบบเชยๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ๆๆ
สมมุติมีผู้ใหญ่มาพูดพวกนี้มึงทำตัวเป็นแก่ไม่จริงอยากจะย้อนเวลากลับไป90ปลอมอะไรเงี้ยอยากบอกอะไรบ้าง
ผมมีพี่เป็น idol งี้ดีกว่า
อ๋อโอเค
อา
อยู่เป็นจริง
<laughs> ผมมีพี่เป็น idol
คือเราอะรู้สึกว่าคนเจนหลังๆอะเจนแบบ
ครับ
รุ่นเด็กแล้วกันมาเล่นรถแบบเนี้ยเพราะว่าตอนเด็กๆเราไม่ทันได้เล่นเว้ยใช่ปะ
ใช่ๆเพราะว่าตอนเด็กเราต้องพูดว่าเราไม่มีเงินหรือว่าไม่มีกำลังที่จะซื้อมันแต่ณวันนี้มันตกลงไปถึงแบบ ต่ำสุดจนมัน stable แล้วอะมันสามารถแบบ เอื้อมจับได้ถึงผมรู้สึกว่ามันเอาที่เราซื้อไหวดีกว่าเอาที่เราชอบสุดท้ายมันก็เป็นเงินเราเป็นตัวเราที่เราขับมัน ใช่ไม่ใช่คนอื่นขับเพราะฉะนั้นเอาฟังตัวเองเป็นหลัก
ปกติแล้วบิ๊กเล่นรถอะไรแบบเป็นหลักเอาแบบว่าชัดๆเลยคนจำได้เลย
เอ่อ ชัดๆเลยใช่ไหมครับ MX-5 คือคนจะเห็นผมเนี่ย MX-5
ซึ่งก่อนหน้าที่จะเล่นยุโรปปะ
เมื่อก่อนเนี่ยผมมี JDM แต่ MX-5 คือคันเดียวที่ผมไม่ขาย
อ๋อยังเก็บไว้คู่ยุโรปเหรอตอนเนี้ย
ใช่ครับเก็บไว้คู่ยุโรป
ทำไมยังเก็บไว้อะครับ
มันเป็นรถที่ขับสนุกมันไม่ได้แรงอะแต่ว่ามันขับสนุกมันรู้สึกว่าเหมือนเราไปนั่งใน seat ของมันอะมันเหมือนแบบมัน have fun แล้วอะมันไม่ได้เป็นรถที่แรงแต่เป็นรถที่ขับสนุกมากไปไหนคนก็มองอะไรอย่างเงี้ยดูกวนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมขัดรถแบบรุ่นนี้ครับไม่มีใครสนใจผมแน่เลยบิ๊กอยากบอกคนอย่างนี้ว่ายังไงบ้าง
ออกมาเลยครับแค่คุณชอบรถแบบเนี้ยเราเป็นเพื่อนกัน ออกมาเลย อย่าเขินอย่าอาย
เรามีโจทย์ให้เลือกครับ
โอเค
เราตัดเรื่องเงินทิ้งนะเราไม่เอาเรื่องเงินเลยนะ
อ่ะตัดเลย โอเค
ห้ามค้าขายห้ามคุยกับคนกับห้ามขับรถ
ผมเลิกรถดีกว่า เลือกรถไม่เอาแล้วงั้นผมต้องค้าขายก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมไม่มีตังค์ไง
ทำไมอ่ะ
พอไม่มีตังค์เงี้ยเราก็กินข้าวไม่ได้ไง
เอาแต่เราก็ไม่มีเงินแล้วจะเอาไปเสพอะไรอ่ะ
เสพอย่างอื่นก็ได้ครับ
<laughs> อ๋อก็แปลว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบกรีดเลือดออกมาแบบกูยอมตายเพราะรถ
ไม่เพราะว่าผมเคยเลิกเล่นไปทีหนึ่ง แบบเลิกเลยเลิกเลยเลิกแบบเลิกเลยอะ
เอาตอนแรกว่าจะจบสัมภาษณ์แล้วนะ
อ๋อจริงเหรอ
เออต่อเลย
<laughs> ผมเคยเลิกไปทีหนึ่งละประมาณ4-5 ปีที่แล้วใช่
แล้วทำไมถึงกลับมา
อ่า เหมือนมันขาดไม่ได้ ใช่เพราะว่าเหมือนมันเลิกไปแป๊บหนึ่งอะเลิกไปประมาณปีหนึ่ง2 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แบบไม่สนใจเลยนะ
ไม่สนใจหมายถึงว่าขายทิ้งหมดเลยเหรอ
ใช่ๆขายทิ้งไปหมดเลยครับใช่
แล้วความรู้สึกมันเป็นยังไงอ่ะการที่รถกระเด็นออกจากบ้านหมดเลยวันนั้นอ่ะ
ก็โหว่งๆเหว่งๆอะครับโรงจอดรถมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ณวันนั้นเราไม่ได้สนใจตรงจุดนั้นไงใช่เราไปโฟกัสอย่างอื่น ใช่
แล้วก็กลับมาในวันที่แม่งแพงขึ้น
ใช่ๆ ใช่
ของจริงว่ะ